ทารกแรกเกิดนอนบ่อยแค่ไหนไปดูกัน ทารกวัย1เดือน ในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ลูกน้อยก็จะนอนทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็สามารถหลับยาวได้ถึง 18 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ แต่ละครั้งลูกก็จะนอนอยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็เลยจะทำให้คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้พักผ่อนสักเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ น้องยังไม่สามารถแยกกลางวันกลางคืนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการนอนจึงสำคัญสำหรับเด็กวัย1เดือนมากๆ พอเข้าช่วงเดือนที่2ของการเป็นทารก จริงๆแล้วก็จะไม่ต่างจากเดือนแรกเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็จะเริ่มนอนน้อยลงในช่วงกลางวันค่ะ เริ่มเรียนรู้ที่จะนอนกลางคืนมากขึ้น โดยปกติน้องก็จะนอนอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อรอบ แล้วก็อาจจะหลับลึกมากกว่าเดือนแรกนิดหน่อย ต่อไปทารกวัย3เดือน ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่มปรับตัวได้แล้วใช่ไหมคะ ลูกน้อยเองก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ลูกก็จะนอนน้อยลงนะคะ จากปกติ 18 ชั่วโมงก็จะเหลือประมาณ 15 ชั่วโมง โดยที่ลูกเขาก็จะนอนครั้งละประมาณ 1-1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ซึ่งก็อาจจะมีตื่นมาดื่มนมบ้าง หรือไม่ก็บางคนอาจจะนอนยาวนะคะ แล้วก็ตื่นมาดื่มอีกทีเช้าเลย ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าลูกเนี่ยเริ่มเติบโตอย่างชัดเจนเลย ก็คือน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ทารกแรกเกิดถึง 3 เดือนนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆ ก็จะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดื่มนมหรือการนอนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะพัฒนาไวมาก หากพบว่าทารกน้อยแรกเกิด 3 เดือนแรกนอนเยอะเกินไปนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆ ปรับตัวนะคะ หลังจาก 3 เดือนไปแล้ว บ้านไหนเพิ่งคลอดบ้างรายงานตัวหน่อย
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ